สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องมือสุดสุกคนเดจ้าสบายดีตอนเช้าพี่น้องการมือนี้ออกหน้าพี่น้องเกี่ยวเข่ามือแรกเกี่ยวเข่ามือแรกพี่น้องเข่าางกระซุกซุกบอายดอกพี่น้องสองสามหายการมือนี้ออกมาเกี่ยวเข่ามือแรกเดี๋ยวพี่น้องเข่าฮะกระซุกคนอื่นเกี่ยวสิแล้วมมอเลยหน้าลงคอนาฮกระซิเกี่ยวมือนี้ คุณพี่นออกก้องซุกยูห้ตะกะฮองูแถวนี้กไกลๆที่ซุกเลยพี่น้องเพื่อนที่เกี่ยวต่อกันเลยเผื่อแล้วสองสามแห่ก็คือสีซุกเกี่ยวกับอีแม่สองคนนะพี่น้องมันี่อีพอเพื่อนว่าจีดูดปลายูหองอะไรนี่ยูหองไก่เทียงับสีเกียวแต่กับอีแม่สองคนเขาห่วงงางค่ะด แดดแห้เขาสุกบอสแมนจากเนื้อพี่น้องเอ้ให้เดียวสุกบางต้นนี่นองเขาก็สิเกี่ยวแถวถึงหมดแล้ว กา,าการปีดท่านพี่น้องไอ้พีนท่านออกมาเกี่ยวเขาก็ที่เกี่ยวแต่วันเสาร์กับวันอาทิตย์นี่แหละเพราะว่าเขาเ่ามันก็ยังซุกบัวลายสุกแต่ทำนี้พี่น้องแถวนั้นก็ยังซุกกระสุกยังบ่อนาปลาในยพี่น้องเอ้ยังเป็นนานมอยู่ค่อยๆเกี่ยวไปประมาณถิตหน้านี้ซุกเมื่อด,ดีพอว่า ตอนเที่ยงมื่อนี้เฮาสีก้อยป้าได้พี่น้องอีพอเพิ่นดูดดูดหองปลาบ้าหลายๆปลาซิวปลาขอปลาดุกตอนเที่ยงจะหน่อยไอ้ก,กุ้งเพิ่อนออกมาไอ้ก,ก่างบ่ได้ออกมานาเดิอพี่น้องมื่อนี้เพิ่นไปอันนะเพิ่นไปบุญสูงเฮื่ออยู่สวรรค์แล้วก็ับไปหับใบป,ประกาศหมูเพิ่นเรียนจบอีมกยังเียน เถียงอยู่เถียงเถียงเขาก็สิ่ลมแล้วพี่น้องเลยโดนๆนมาเถื่อปวกขึ้นก็นจนมาถั่วมืดแต่ละเจย์ยัน้องคอนสีลงเกี่ยวเขาท่ายแม่เลยพี่น้องเผื่อพะนลงมากคือสีดนเติบเมียนเถีย,ง,ยงเงียนเครื่องตะแถวนั้นน้องคอนเกี่ยววางเป็นพรแบบนี้พี่น้องให้พอมามัดแบบมันเฮ้มาถูกน้อยก็เจ้าอันอามคามให้ ป้าดแดดห you, อ่อนให้พี่น้องลืมพากันลืมแนวปกงนาบใยดีพี่น้องมอแต่กุบสุกมาแล้วอือว้าวพี่นี่เข่าเขาขึ้งขามแถวขาวๆนี่เนาะอือเป็นเพียงเลยแถวนี้ปีกายนี่โบได้ได้ปีนี่ป้าเห็นละมากมั้ยอะไรน้อแต่ละปีแถวนี้ใบไหลเบิบอะไรป้าเอาหางกระเบิ้งกรุบตาลปีบ่ได้พี่น้องแห <อา S 1> <อ>้งตายหมดแถวนีว้พี่ละมันมีแต่อันกกบ่มีหมากตาลปี อน่วอยสองได้คือการกำมนี่แหละหน้อยแนไห้แถวตัวงนมคางกันงามเมื่อกีปกติแถวเทิงโนนนี่บ่ได้เป็นพี่น้องเลยบ่มีหอดมากมีหอดตอันข่าแต่ละปีมีแต่ตออันนี้คือปีนี้แถวนี้งามเมื่งามกว่าทางดูอีก เขายัางไหนปีนี้นี่ฮะเขาขาวข,ขาวตแต่ละปีเราใส่เขายัางคือบรไดซาแถวนี้ออแต่ละปีใช่เขาเตียเขาแดงปีนี้ใช้เขาขาวเป็นเวันที่น้องมึงงามขนาดหนักสุดสวนไอ้งูไอ้งูเพื่อนกามิ <ทำ S 1> มาเกี่ยวเขานำไนปน้องฮนะเกี่ยวต่อเลยนี่หลายเรอบ อยากจะทซีให้น้าบริสุกไอ้นี่ให้นั่นแล้วก็ให้ใหญ่ให้ใหญ่บริสุกสามคนไอ้กลุ้งนำพีนองเดมาเลยนนี้เาผักผักนั่นก่อนผักเกียวเผาก่อนไ่ต้องใส่เครื่องนนี้เอาเ่วันจันทร์เพ่นะสายเนาะ่าเข่าจะบรสุกต่อเนื่องเลยบิสุกต่อเนื่องเลยก็ยุด คุมอันอันนาคนให้บอกขายปิ้งเป็ดวยวันจันท์เตรียมปิ้งเป็ดชิ่ออเตรียมวะไรวันจันทร์นี่จะเตรียมปิ้งเป็ดพี่น้องหรือคะยืมโต๊ะไอตอนก่อนยังโมมีเงินซื้อโต๊ะเรากับอตอนจะยืมโต๊ะจ้าก่อนเจ้าสิอันอีพอเพิ่นไปค้นดินอยู่นั่นในมาใส่พี่น้องปูเพียงหมดเลยสีซอยเนาะสิขายปิ้งเป็ดปูโต๊ะพี่น้องเพชรโต๊ะสี่ท่านจะขายเวลาบึงเข่านี่คือสุกังอยู่ ไม่รีเกียร์จะคนเฮาสามไอ้กุ้งกับเกี่ยวบ่อไอ้กุ้งแล้วก็ซีเกี่ยวเราดูดปลาน้ันห่อด้วยมาเกี่ยวแล้วปอาแดดเลยเนาะมันเลยเนาะไม่เผ็ดคือคนจับ<า>ก,ก้กองเองสิกกแล้วเ,วเดิาาเดเเดนน,น,น,ออา,นารา,าเนาะแดดเขาหอมแล้ววะให้ลูกสาวกับลูกชายเกี่ยวเขาบวกกุ้งกับน้องคอนเกี่ยว ชิแล้วแล้วพี่น้องให้เดียวนี่แหละให้นี่มันบพอ้วกาไปคอกาเขามาใส่ซุกก่อนโมประชิสซุกเลี่ยนเล่นกันไปเด้อเขา,าก็เขาอย่างนอ,นอ้อลืมสือมาเลยงามปีนี้เอาอันเปลี่ยนเขาปลูกพี่น้องปีนี้เปลี่ยนเขาปลูกมันตื่นท็อกซิเมนตื่นดินตื่น,ด,น,นดอนนี่แหละคือว่าเข่านี้งามร้ายปีนี้ ต่างกับปีกายนี่ลายปีกายนี่ฮันใส่ถ้าข้าวแดงเนาะแต่ละปีปีนี้นใส่ข้าวขาวแล้วก็ยังข้าวแล้วคันสิบเอ็ดบอกงามที่น้องเอ้อบุงห่วงข้าวพวกสุดๆพี่นเราแดดขนาดวันศุกร์แล้วเราหายไหมที่บอกุ้งไปดูดปลาก็พอแปลงบอนดูดปลาและแล้วแล้วก็เมื่อกี้เราซอยแม่กับน้อง ไปชิแล้วแล้วแล้วครับเที่ยงก็ลงไปเก็บปลาแล้วมาก้อยกินตอนเที่ยงไปแล้วแล้วแดดจะสิ้นลมมาเห็นกันไม้เหรอเด็กเอ็งยังจะขึงนีได้ตัวนี้เป็นี้ขึ้นอยังบริสุกธิ์กับได้บริสุกธิตรงนี้นั่นแหละเกี่ยวกับเฉยนี่แหละไปสบายดีพี่น้องบ้านพอกุ้งพอน้องอนุน นอนนนวได้มาเด้เอิผนปิ้งไก่ิ่นเบียกหลายมาเงินเมื่อไหนกันลงลงบ่ลงด้อนนนพากมือปิ้งไก่ผ่นบอได้มาอยู่เพือนปิ้งไก่กับแม่เข้าสุกบลายพี่น้องเอ้ยบากุ้งมาซอยแม่ซุกบะเดียวผมแล้วอย่างมาจะได้ขึ้นแล้วกะก้อยปลากินได้พี่น้องพอใจดูดยังแหงน่ะล่ะง่ายตอนแรกตอนแรกพู้ปลาิได้ตออนอน เอาไปลาิ้วเขาแล้วคืนมากอยนยี่นี่งามเขาเ <c oughs> ขาตื่นไทยตื่นนานัา่นละเอาแนวเขามาใส่พอเขาปลูกใหม่มาใส่เป็นห่วงสุบสอยู่ปกติให้นี่บ่ได้เด้กุ้งตะละปีปีนี่ <Yeah. S 1> ป้าตะวฟเขา <Yeah. S 1> ยังบ,บางา,งาม่ถึงงานตุ่นให้งามคักเนาะ <Okay. S 1> <c oughs> สะออนเลยจะเป็นทีหน้าก็นนได้เกี่ยวแล้วไห้นี่จนทีได้ดำดำเลย นที่กับน้องเพื่อนดำน้ำไห้นึ่งนี่ไห้นี่งามอะไรไห้นี่ไห้นี่งไห้นอน <c oughs> พี่น้องอยู่นอนเลยสูงกว่าโมแต่เขายังงามแท้ามงงองหงายเข่าตุสุตุสุอยู่สุสุอยู่ <c oughs> นอนก่อนโมเลย คนากรุงสูงต่นีลงไปต้นพักแต่ว่างามพี่น้องเขานี่จะขเข่ายมจักซือดูว่าตื่นให้ตื่นนาบอกเปลี่ยนพันขาปลูกใหม่ได้ปีนี้อ๋อสนเลยโอพี่นองห่วงย,าง,ยางเท้จะไเกี่ยวไรทิดหนาหนในไห้นี่กะนี่ กับบัตทงพี่น้องกะชิยางแต่สี่ให้สามให้เป็นเข้างันตัวนะซุ้มข้าวขาวนี่จะได้เกี่ยวทิศหน้านี่แหละเอาพี่น้องจะได้ไปเก็บปลาต้องกันเนาะเสี่ยวขึ้นมะก้อยแล้วแล้วพี่น้องให้ให้เดียวเลยพี่น้องไอ้ซุกโงสิขึ้นแล้วบัดนี้ขึ้นไปแล้วการดูดน้ำเป็นดูดน้ำอยู่ห้องพี่น้องดูดน้ำเอาปลา พากันไปเก็บปลาอีกหน่อยตอนนี้ก็สิพากันขึ้นเมื่อยให้แดดอันนี้ประมาณสองสามมือก็ได้เกี่ยวแล้วมาจักแม่หมันทามือแล้ว <c oughs> สองสามมือไปขึ้นเแดดเข่าใบอันนี้ไงกิน่งก้อยดินเขางั้นหรือข้ามชิดเอฟอันนี้จะเข่าเข่าอย่างเข่าตามบ่จักสื่อเลื่อนบัดมืออยู่เพื่อนคือว่าล้มเย็นขนาด มมาเกี่ยวขาวพอดามีซีรีสบอกเป็นใจเลยจนสิเป็นลมีวนี่แบบนี้กันหาดบมีหยาเลยเนาะใคร่มีหยา พอดูตลาชุกแชงแล้วพี่น้องเลยงคอ,อ,อนแม่กุ้งพี่เอามาเก็บหอยเก็บปลาพี่น้องมาอ้วยปลาซิวหอยขอพี่อ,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 อย่างไรที่เร น้องขอไอ้กุ้งโอ้ตาคอแล้วก็หอยี๋ยวลงไปเป็นหอยไหมพ่อคอก็ดูกระดอมันใช่ลงลงนี่ลงนี่ตะนตกระดประกงนี่กรดแล้วมา cái pond cái pia tuyệt chiêu mày ui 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 ตอนนี้ที่ในประกอบยันั่งต้มแล้วตอนแรกนักกูจีใช้จลยหมดแล้วเฮ้ยประกอบยี่เนี่ยสนวนตัวด้วยเพรว่าไม่ใช่จุลิน หลายเปอเล็นต์คอลาะูกแลอะไอบนี้่อห่อหอยตขี้หอนนอนุบอยห่อได้ตอแรงพอแล้วการดันต่มาเปเซนตแรงต่อมาเ่อ กานกับลุงโตสองคนนั้นาคารด้วยนีปลาซิวอวันติอันนี้หาปัาดีเนาะอันนี้เนาะน่นเยอะปลาปลาซิวนะปลาชิรถบอลเล่ปลาแดกปลาชิโรตบอลเล่เกิดแรก โอเคป็ก็อ่อนนะเับคอยนั่งับเดลูกชดให้ี่มนี่นาว่าชกะอบอะไรอีเช่นเอาเมื่อไรพี่น้องวันนี้ปูเอาปลาเมื่อลรสุดไทยเก็บเครื่องเมื่อเอิญอีพออีแม่มาคนเขามาอัน ปูเข่าหายเดียวอะไรพี <t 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 ่น้องแบ่งปูแบ่งปลากันแบบนี้เอะไรพี่น้องอันนู้นอันนู้นน้่อะไรจำเมื่ออะไรพี่น้องจะเป็นตุกจิตกดินเลยคนื่องไปใส่รถไทยกันมากันเมื่อเมื่อแบ่งกันดูงานสวยพี่น้องกับไอ้กุ้ง สำหรับคลิปนี้น้องคนกับซีาโคลาไปก่อนเด้อพี่น้องพักสองน้องคนสาวพรานไซเนอรคลิปหนาพอกันไหมพี่น้อง